สวัสดีพี่น้อง หว่านแหเด้อมื้อนี้ หว่านแห
หว่านแหยามเว็นเด้อจ้า หวัดดีจ้า
สิหมานบ่มื้อนี้
สิหมานบ่จ้า ซ่องยายสมรเด้อจ้า มื้อนี้มาหากินยามเว็น มื้อนี้ว่าง เขามาแต่ขายเลข บ่ได้เอาหลานมื้อนี้ อันมันสั่นก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้าเด้อ
โอ้ย วันจะบอดแห แหบอดปลา
เจ้าเวียงบ่ไกลเนาะ เป็นตาได้อยู่ได้กินบ่เนาะมื้อนี้เนาะ ได้ปิ้งบ่นี่ พุ่นเด้ปลาบ่อนอยู่พุ่น
นั่นวันบ่ฮอดเลย บ่สู้เลย
บ่สู้เลยติ พี่ พุ่น โอ้ย บ่อนทวดๆ อยู่พุ่น ถืกจักตัวบ่ล่ะ ถืกอยู่ ปลาขาวน้อย บ่ได้เอากะคุลงมาใส่ละ อีหยังล่ะนี่ อีหยังนี่ เจ้าขึ้นไปเอากะคุก่อนไป ข่อยได้ลงมาล่ะ
อันนี้หมดป่ะ
ปลากระทง ปลาแหลมตัวนี้ ปลาบ่อนตุ้มตั้มตุ้มตั้มอยู่ เบิ่งทิวทัศน์ไปนำห้วยเด้อจ้าพุ่น น้ำห้วย
มันจะถึงว่าหมูแล้ว
บ่อน้ำใส่
เต้นบ่
เต้นเนาะ
บ่ถืกคือยามคืนเลยว่ะ
เออ ยามเว็นมันจังซี่ล่ะ พุ่นปลาบ่อนในกลางมันเที่ยวซะอยู่ ปลาขาวน้อย
ยามเว็น ยามคืนตัวใหญ่ดีเลยยามคืน ปลามันขึ้นที่ยามคืน ยามเว็นมันสิขึ้นบ่นี่ ลุ้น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 พี่น้องลุ้น มันสิหมานบ่มื้อนี้ มาไปหมกแลงสิหมานบ่ ว่าไหนก็บ่ถึงหมดป่า
ฟ้าวโพดเว้ย
ลงไปมันก็หว่านบ่ฮอด มันหว่านบ่แตก ลงไปเลยก็เล่าเนาะ น้ำมันลึก
น้ำขึ้นต้นนี้ ตัว ได้ปลาจักตัวแล้วนี่ ห้าตัว ไป ย่างไปเรื่อยๆ เบิ่ง ทันบ่
โอ้ ทันบ่
ผุ้นมันบ่อนเนาะ มันบ่อนนำป่าบัว เหลี่ยม ทันบ่ล่ะ
โอ้ มีแต่ปลาของจ้ะ โอ้ ปลาของ
ก็ถืกอยู่
ปกติแล้วมันเป็นหมู่มันคือถืกหม่องละตัวว่ะ ปลานี่แม่
นั่นเด้ปลายาวน่ะ
เออ
เออ บาดละตัวก็ดีแล้ว พุ้นมันแล่นอยู่พุ้นในน้ำพุ้น นั่นๆ ตัวนึงตกลงน้ำน่ะ ไหน ให้เพิ่นเบิ่ง ยก หว่านแห 2 บาทได้ปิ้งหนึ่งนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย
ว่ามันยากหลายบ่เนี่ย
สองตัว
ปลาบ่ขึ้นเนาะ โอ้ เฮ็ดบ่แตก
วิวตัดไปนำกัน แม่น้ำลึกปานนั้นติล่ะ
โอ้ย ลงอยู่ ไม่หวาน
ได้บ่
โอ้ย บ่ถืกว่ะ
มันถืกไม้นั่นแล้วนั่น
โอ้ ไม้
ไม่ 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 ทันบ่น้อนี่เนาะ บาดนี้ อิหยังล่ะ
มันก็ขยะ นี่ขึ้นมาก็สิ
เปิด เอา โอ้ย หมานอยู่พี่น้อง บาดนี้ ปลาตะเพียน
ทั้งไม้ทั้งปลา
ทั้งไม้ทั้งปลา
เออ ทั้งปลาพี่น้อง ทั้งไม้ทั้งปลา
ปลาตะเพียน
โอ้ ปลาซิวตัวใหญ่แต่ปลาซิวไง
เอ้ย เอาปลาซิวล่ะมันแซ่บ
ปลาซิวไง
ปลาตะเพียนไง แล้วแลงละมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ได้หลายตัวเติบ
ตัวปลาซิวพี่น้อง ตัวปลาซิวแหม ปลาซิว ปลาซิวพี่น้อง
ปลาซิวใหญ่ ปลากระแยงต้น
สั่นแห้งก็บ่ได้ ย่านทุกข์ใส่เจ้าของ ปลาตองก็ถือ
ปลาตะเพียนไง
ปลาตะเพียนแม่หนึ่งแล้ว พี่น้อง ปลาตะเพียนแม่หนึ่งแล้ว พวกนี้อะไรนี่มันนี่แค่นั้นนี่ ปลาตองไก่ก็ขามันหลายตัวแล้ว แม่ปลาตะเพียนก็ขามาหลายแม่แล้ว นี่ โอ้ อันบ่ถืกไม้ถืกปลาหลายอยู่พี่น้อง มันต้องถืกไม้หลายโพด มันเห่าบ่เคยเข้า มันฆ่าไม้
คันบ่เอาก็เอาไปลงน้ำเด้อ ปลาตองน่ะมันสิตาย
โอ้ มันนี่ล่ะ
โยนลงไปเลย
ไปปล่อยนาดีกว่า ไปปล่อยนา ไปกินน้ำเกี่ยวเขาดีกว่า
มันตาย
บ่ตาย แค่น้ำไว้จักหน่อยบ่ตายหรอก
บ่ได้เอาน้ำใส่
หลายตัวอยู่นี่ พ่อลาบได้ยังน่ะ พ่อสิได้สาเกี่ยวเขา พ่อลาบเลยนี่
ฝนมืดมาล่ะ
ไปคนยังอยากบาน
หากินนำห้วยคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ยนี่ มื้อนี้มายามเว็น
โอ้ย
มื้อไหนบ่ว่างก็มายามกลางคืน โอ้ย มันก็สิตายเด้นี่ บ่หาของมาใส่น้ำไว้ เอาโยนมันลงไป
ใส่ถังขังไปปล่อยนะ ปล่อยสาน้ำมันสิตายมัน เกี่ยวเขาสิกินเด้ สุสิกินแต่เกี่ยวเขา
โอ้ย ส่วนสิฮอดหน้านี่แหล้ว
บ่ตาย อยู่ไปแต่ฟ้ามันบ่ตายดอก ก็สิตายอยู่นี่นะ
นั่นละ
เราบ่ก็สิปล่อย
ปล่อยเลย ตาย ปล่อยเลย มันสิตายถิ่มซื่อๆ ปล่อยนี่ไหลมันแผ่ ปลาตัวน้อย
จักตัวละตัว
เท่านั้นละ สองตัว เออ
แถมมีบ่
บ่ บ่ได้เอาเก็บใส่ โอ้ย กินแลงอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย หมานอยู่นี่ บาดนี่ บาดสุดท้ายนี่ ก็สิจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ล่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อจ้า ฝากช่องยายสมร โสตายไว้นำแหน่เด้อจ้า กดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง กดแชร์นี่เด้อจ้า หวัดดีจ้า
ครับ